พลังของคำพูดเปลี่ยนคนได้จริงหรือ คำพูดเหมือนดาบ ถ้าใช้ไม่ดีมันทำร้ายคน แต่ถ้าใช้เป็นมันสร้างโลกใหม่ให้เขาได้ ยกตัวอย่างคำพูดของครูคนหนึ่ง ที่เคยบอกนักเรียนว่า เธอเป็นคนที่มีความพยายามมากนะ เด็กคนนั้นกลายเป็นหมอ อธิบายทำไมคำพูดธรรมดา ถึงมีผลต่อสมอง จิตใจ และพฤติกรรม ทฤษฎีสะท้อนตัวตน คนเราเปลี่ยนเมื่อเขารู้สึกว่าเขาเป็นอีกคนหนึ่ง หากเราพูดกับใครว่า เธอเป็นคนใจดีบ่อยๆ สุดท้ายเขาจะเริ่มพยายามเป็นคนนั้น วิธีใช้ ใช้คำว่า คุณเป็น แทนที่จะสั่งว่า คุณควรทำ ตัวอย่างเช่น บอกเด็กว่า เธอเป็นคนมีวินัยนะ แม้ตอนนี้เขายังไม่มี เขาจะเริ่มอยากเป็นคำพูดที่กระตุ้นความรู้สึกเชิงบวก สมองมนุษย์ตอบสนองต่อคำพูดที่ปลอดภัย การใช้คำว่า เรา ด้วยกัน เข้าใจ ขอบคุณ สร้างการเปิดใจ เทคนิค ชมสิ่งเล็กๆ เช่น ขอบคุณที่ตั้งใจฟังนะ อย่าตำหนิโดยตรง แต่ใช้การสะท้อน เช่น สิ่งนี้ทำให้ฉันรู้สึกไม่สบายใจ
ทฤษฎี ป้อนคำพูดให้สมองเขา สมองคนตอบสนองต่อคำที่ได้ยินบ่อย ยิ่งได้ยินคำเชิงบวกมากเท่าไหร่ ยิ่งเปลี่ยนพฤติกรรมได้เร็วขึ้น เทคนิคใช้ในชีวิตจริง แทนคำว่าทำไม่ได้หรอก ด้วย เราจะลองไปด้วยกัน ย้ำคำว่า ฉันเชื่อในตัวคุณ บ่อยๆ เขาจะเริ่มเชื่อตาม คำพูดเปลี่ยนพฤติกรรม ใช้คำพูดที่พาไปสู่ภาพในหัว เช่น ลองจินตนาการว่าคุณทำสำเร็จแล้วรู้สึกยังไง เทคนิคการพูด ใช้คำที่สื่อถึงผลลัพธ์มากกว่าคำสั่ง ตัวอย่างเช่น แทนที่จะพูดว่า อ่านหนังสือสิ ให้พูดว่า นึกภาพตอนสอบผ่านดูสิ มันจะโล่งใจแค่ไหน วิธีพูดในสถานการณ์ยาก เวลาอีกฝ่ายโกรธ เราไม่ต้องพูดมาก แต่ต้องพูดให้เขารู้ว่าเราเข้าใจ เทคนิค เริ่มต้นด้วยคำว่า ฉันรู้ว่า ลดระดับอารมณ์ด้วยคำว่า เราไม่ได้สู้กัน แต่เรากำลังหาทางออก ฝึกพูดด้วยเสียงนุ่ม น้ำเสียงช้า การสื่อสาร เปลี่ยนคนในชีวิตจริง ยกตัวอย่างเช่น พ่อแม่ที่เปลี่ยนลูกด้วยคำพูด คนรักที่เปลี่ยนกันด้วยคำที่ปลอบ ไม่ใช่คำด่า เพื่อนร่วมงานที่เคยขัดแย้งกัน แต่กลับมาเป็นทีมเวิร์กด้วยคำว่า เรารู้สึกผิดเหมือนกัน คนเราต้องการคำแบบไหนถึงจะเปลี่ยนได้ คำพูดที่มีพลังเปลี่ยนคน คำที่บอกว่า คุณมีคุณค่า คำที่สะท้อนว่าคุณทำได้ คำที่ทำให้เขาเห็นภาพตัวเองในแบบที่ดีขึ้น ทุกคำที่คุณพูดคือการหว่านเมล็ดพันธุ์ลงไปในหัวใจคนฟัง และถ้ามันดีพอ วันหนึ่ง เขาจะกลายเป็นคนที่คุณเองก็คาดไม่ถึง